และข้างหน้าข้างหน้าของพวกเรานะครับมันคือดินแดนที่เป็นหุบเขาที่มีความอันตรายและลาดชันมากที่สุดที่ถูกขนานนามว่าเป็นโค้งนะครับโค้งร้อยศพแห่งวังสะพุงนะครับผมต้องคอยขี่ตอดๆหมุนลี้หนีไปเบาๆแต่พวกข้าเจ้าซุ่มอยู่ด้านหน้าพอมันแซงได้มันก็บิดหายไปทันที
สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider นะครับ วันนี้ตอนเช้าประมาณสักเจ็ดโมงนะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับไปออกทริปนะ ไปนอนค้างคืนที่จังหวัดเลยนะครับที่ภูหัวฮ่อมนะครับผมจังหวัดเลยนะ ประมาณว่าเป็นทริปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ ไปเคาน์ดาวนอนนับดาวที่นู่นนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมโอเคนะครับเป็นยังไงก็ตามพวกเรามา ลืมบอกไปวันนี้มีสกอยน้อยมาด้วยนะครับ ก็เห็นประโยชน์ของผักเท้าเหล่านี้นะครับผม เราเดินทางกันน้องแป้งรอปิดประตูนิดหนึ่ง อุ้ย เอา ได้ไหม เจ็บไหม โดนอะไรโดนล้อหรือว่าโดนทะเบียน ไม่เลย
ก็เปิดคลิปด้วยความหันหันนะครับถอยรถลั่นเหยียบตีนเมียด้วยความไม่ตั้งใจนะครับผมก็ขอโทษขอโพยกันไปก็ไม่มีอะไรให้ต้องค้างคานะครับตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกท่านเดินทางออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าสู่จังหวัดเลยนะครับผม สำหรับจุดรวมพลคนเดินทางครั้งนี้ก็คงหนีไม่พ้นปั๊มปตทนะครับผม การเดินทางครั้งนี้ก็น่าจะมีราวๆสัก เจ็ดแปด คันนะครับถ้าจำไม่ผิด ก็มีแต่คนกันเองทั้งนั้นนะครับ ขี่รถรู้ใจใส่หมวกกันน็อกเดินทางทุกคน ดีครับ อ่าซัดข้าวเหนียวเลยเหรอ ดีครับสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับพาแม่ลูกอ่อนออกทริปไง ไม่ได้นั่งนานจะเป็นยังไงไม่รู้นะ อะไรติวสัญญาณเหรอสวัสดีพี่ต้น เอ้า ไปน้ำวะครับนี่ มาส่งกันนะ โอ้นึกว่าที่พี่ไปน้ำ ฮะ
ไอรอนแมนไอรอนไอรอน
โอ้ไอรอนเคิร์ฟโอ้เอาไปฝากตอนกลับ
โอ้ยเอาไปรวดบ่ได้บ่ได้เจอกัน
เอาไปไหนนี่
บ่ได้ไปน้ำ
ไปไปน้ำดิ
เออติดไอไปรับนายสอนวันอาทิตย์
พี่ยาเป็นคนชวนไม่ได้ไปเฉยเลยอะ ถามก่อนพวกคุณก็เลยเอาไปไหนอธิบายหน่อยพี่ชาติตุ้มจิ๋ว
เราจะไป
ถาม
อ่าภูหัวฮ่อม
โอ้โห มันอยู่ที่ไหนของโลกอ่ะ
อำเภอนาแห้วครับจังหวัดเลย
จังหวัดเลยเป็นทริปส่งท้ายปีเก่านะ
ที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ
เมียใหม่
เยี่ยม
<laughs>
ไม่ไม่เอาขึ้นมันโดนมันโดนใต้ตาน้องแป้งเจ็บ
เออ
น้องแป้งต้องแยกไปดึงขึ้นน้องแป้งบอกให้ทำโอ้ไม่ต้องถ้ามันติดกัน เริ่มแสบแล้ว
ก็จะไปชุมแพชุมแพเสร็จเข้าวังสะพุง
วังสะพุง อ่า
วังสะพุงขึ้นอ่าลัดเลาะไปอ่าโค้งร้อยศพเข้า
อ๋อโอเค
ภูเรือ
เส้นภูเรือ
ครับผมแล้วก็ไป สิ้นสุดที่ปตทโคกงามแล้วก็ค่อยไปทางเส้นเวฟ
อ่า อ๋อ
บ้านไป
โอเคตามโอเปเนอร์ไปก็จบ
เดินทางปลอดภัยทุกคน
ตอนนี้ก็ได้ออกจากปั๊มปตทบ้านทุ่มพากันวิ่งก่อกลุ่มดุมดุมจุ่มกันลั่นสู่ชุมแพซิตี้อย่างใจเย็นนะครับ วิ่งมาสักพักหาหัวมเงย ฝนฟาดสาดใส่กลางกระบาลอันเหลี่ยมๆแบบมึนงงนี่มันทริปหน้าหนาว ที่สาวๆต้องมาเปียกเมียกจื้นกับขี้ดินขี้ตมที่ดีดขึ้นมาโดยที่ท้ายสั้นมันไม่ได้ช่วยหาเลยเลย หากินเอ้ยเงือดไหล อย่างนี้เราต้องเมไปอย่างใจเย็นครับผม
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ปตทชุมแพแล้วนะครับ อันนี้ท่านท็อปท่านกินตลอดทางเลยครับ
พักสักแป๊บก็ออกเดินทางกันต่อ มุ่งหน้าสู่สถานีต่อไป วังสะพุงจังหวัดเลยครับผม และก็ไอที่กองจู้กู้อยู่บนถังน้ำมันนี่ก็ไม่ใช่สิ่งใดนะครับ มันก็คือกระเป๋าใบใหญ่ที่สะพายหลังของผม ขี่มานานๆมันก็มักจะดันเมียผมหงายหลังตกรถไปหลายดอกกันเลยทีเดียว ก็แก้ปัญหาด้วยการนำมันมาตั้งข้อหม้อจออยู่บนถัง ออกจะบางๆหน้ากล้องหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผมเอาปอกล้วยเชือกฟางมามัดรัดกับถังน้ำมันไว้ดีกว่าขี่ๆไปกระเป๋ามันจะไปฟาดชาร์จบนใบหน้าของเมียแล้วก็ตกลงไปเหี่ยดังเอฟ ลงไปเก็บขี้หินดินทรายออกจากหัวเข่ากลางถนนยางมะตอยอย่างเจ็บปวดคิดแล้วก็อดระบมแทนไม่ไหวครับผม ขี่กันมานานรถก็ติดปานมดแดงขนไข่หนีภัยจากน้ำท่วม เจอทั้งผู้บ่าวผู้แพ้วเด็กน้อยนักเรียนหนุ่มๆภูมิใจยกนิ้วทักทาย แต่ไอเราเนี่ยก็ต้องไม่ลืมว่า ไอพวกกลุ่มนำมันได้แซงบี้ขี่หายไปเรียบร้อยแล้วหน้านี้ก็เป็นหน้าตัดอ้อย รถบรรทุกนับร้อยก็วิ่งพล่านไอเราจะขี่ผ่านขี่แซงก็มีรถสวนเลนวิ่งมาตลอด ต้องคอยขี่ตอดๆหมนลี้หนีไปเบาๆแต่พวกข้าเจ้าซุ่มอยู่ด้านหน้าพอมันแซงได้มันก็บิดหายไปทันที ไม่มีรอไม่มีใยดีกันเลยเงือดไหล
ตอนแรก
นี่ผม
ตอนแรกมันซา
ผมบอกให้จอดทันแล้ว
ที่แรกว่าตอนแรกหลังอ่ะหลังซาห้างผมเห็นผมก็เลยจะชะลอชะลอค่อยชะลอครับโอ้มันเลยเลี้ยวปั๊ม
เอ้ากล้วยมันขึ้นเป็นน้ำมันสิ
น้ำไหนสภาพกล้วยสิโอ้ยมันน่ากินเหลือเกินฮะ
นี่ พ่อบอกว่าเจ้าอยู่ปั๊มนี้แล้วบอกโอ้มันบ่เลี้ยวเจ้าจัดการมันเลย
โอ้ สิ่ง
ก็นึกว่าเห็นรถ
ก็บอกว่า
ก็ออกตามมา
ปั๊มวังสะพุงก็ก็จะรู้เลยว่ากลุ่มไหนคนมันอยู่แถวห้องน้ำมันจะรู้แล้วว่ากลุ่มนี้
มันเยอะใช่ไหม
เออ
เอาไม่เป็นไรเซามีแห้งอีกสองนาทีเดินทางต่อ
<laughs> เศร้ามีแห้งไงเหรอ
โอ้ยงึดหลาย
<laughs> พากันหลงนะครับผม
เราก็จะไปหากินน้ำกินท่ากัน
ที่ปตทภูเรือ
เรือนะยิงยาวเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์หลงกันนะครับพลัดพรากจากกลุ่มนะเพราะว่ารถอ้อยเยอะไปหน่อย ก็เลยจำเป็นต้องมาจอดรอกัน ไปเดินทางต่อ นี่เขาเรียกว่า sport touring นะ touring ของจริง ดูอุยุอายะนะครับอะไรก็ไม่รู้
และในที่สุดนะครับขบวนของพวกเราก็ได้ออกจากที่ราบลุ่มนะครับผมกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ดินแดนที่เขียวชอุ่มหุ้มล้อมไปด้วยภูเขานะครับผม และข้างหน้าข้างหน้าของพวกเรานะครับ มันไม่ใช่อะไรเลย มันคือดินแดนที่กาลครั้งหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาไม่นานนะครับ มันเคยเป็นที่ที่ซึ่งเป็นหุบเขาที่มีความอันตรายและลาดชันมากที่สุด ที่ถูกขนานนามว่าเป็นโค้งนะครับ โค้งร้อยศพแห่งวังสะพุงนะครับผม หลายๆคนที่เคยผ่านมาในพื้นที่แห่งนี้ในเวลาอดีตกาลนะครับ จะต้องอกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่าโค้งแห่งนี้มันมีความลาดชันและก็มีความโค้งที่ถนนไม่รับนะครับ โค้งตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นโค้งปราบเซียนนะครับ รถหลายๆคันก็ได้ประสบอุบัติเหตุณพื้นที่แห่งนี้นะครับ แต่ในปัจจุบันก็ถือว่าได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันขับได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนท็อปปิ้ง
ตอนนี้เราเพิ่งเลยโค้งร้อยศพมานะครับ
อธิบายหน่อย โค้งร้อยศพ
ครับผม
โอเคเขาปรับปรุงใหม่แล้วใช่ไหมโค้งตรงนี้
เลยวังสะพุงครับ ใช่ครับตอนนี้เรา
อันตรายน้อยลงใช่ไหม
อันตรายน้อยลงครับ ตอนนี้เขาเริ่มปรับปรุงแล้วนะครับ ผ่านมาเมื่อกี้สวยงามมาก
อืมโอเคเพราะว่าถนนก่อนหน้านี้อันตรายมากเลยนะครับ
หวาดเสียวครับหวาดเสียว เราจะเข้าภูเรือหาอะไรกินเที่ยงกัน
เข้าภูเรือ โอเคนะไปกินอะไรนะส้มตำส้มตำอะไรประมาณนี้ไหม
กี่โมงแล้วครับเนี่ย เราคงเป็นส้มตรงส้มตำ
หมกแมวหมกอะไรอย่างนี้เนาะ
เรา
สวยนะครับสวยมากวิวก็สวย